สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยค่ะกับช่องเราเองนะคะกับช่อง Bouk พรมแสงรีวิว วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ วันนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็คือเดือนแห่งความรักนั่นเองก็คือวันที่14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ เราก็เลยจะมารีวิวของ ที่เป็นสีชมพูแล้วกันนะคะเพราะว่า เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะเราก็จะมารีวิวของสีชมพูนั่นเองนะคะ ของสีชมพูทั้งหมดที่เรามีนะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ งั้นเรามาดูของสีชมพูชิ้นแรกกันดีกว่านะคะว่าเป็นอะไรนะคะ ขอเป็น ของสีชมพูชิ้นแรกของเรานะคะก็คือ นี่ค่ะนี่ไพรเมอร์เองนะคะไพรเมอร์ ทาก่อนแต่งหน้าเองนะคะช่วยบำรุงผิวหน้าให้หน้านุ่มชุ่มชื่นค่ะเห็นว่ากล่องเป็นสีชมพูค่ะเราก็เลยมารีวิวเป็นสีชมพูนั่นเอง ของชิ้นแรกของเราค่ะเป็นไพรเมอร์นั่นเองค่ะเห็นว่าเป็นสีชมพูค่ะเราก็เลยมา รีวิวเองค่ะ อันนี้เราก็ใช้ ไปเยอะแล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวเองนะคะ ประมาณ15กรัมนะคะนี่ 15G นั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ เคยมารีวิวแล้วนะคะเราก็เลยมารีวิวซะเลยนะคะเป็นสีชมพูนั่นเอง จะทำให้หน้าเรา นุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ทาก่อนแต่งหน้านะคะเราก็เลยชอบตัวนี้นะคะสีชมพูนี่เอง ต่อไปชิ้นที่2เองค่ะชิ้นที่2สีชมพูขอเป็น นี่กันนะคะ ซาร่านี่เองนะคะ เห็นว่าเป็นกระปุกสีชมพูค่ะเราก็เลยมารีวิวซะเลยนะคะ นี่ ซาร่านะคะ ยาบรรเทาอาการปวดลดไข้นะคะ100 เม็ดนั่นเอง เป็นสีชมพูนั่นเองค่ะข้างในก็มียา พอประมาณค่ะมีทั้งหมด100 เม็ดนั่นเองนะคะ เหมือนกับโฆษณาเลยนะคะ
ไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า
ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่า 1,000 มิลลิกรัม เคยดูโฆษณาหรือเปล่าคะ โฆษณาที่พี่เบลล่าโฆษณาแล้วก็มี พี่เอวาโฆษณาเหมือนกันนะคะ ก็คือซาร่ายาแก้ไข้เองบรรเทาปวดลดไข้เลือกซาร่าซาร่า 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ของชิ้นที่สองไม่ว่าเราจะเอาของอะไรมารีวิวสีชมพูเราก็รีวิวได้หมดนะคะไม่ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นยาอะไรแบบไหนคะหรือว่าเป็นของใช้อะไรแบบไหนที่มันเป็นสีชมพูที่มีอยู่ที่บ้านเราก็จะมารีวิวซะเลยนะคะ ต่อไปชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามขอเป็น ฟองน้ำนั่นเองนะคะฟองน้ำแต่งหน้านั่นเอง ฟองน้ำแต่งหน้านะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะนุ่มมากๆเลยสามารถ ลงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ เวลาแต่งหน้าทำให้หน้าเนียนขึ้นนะคะเป็นฟองน้ำแบบนี้ฟองน้ำแต่งหน้าเองนะคะ สีชมพูค่ะอันนี้เราก็ใช้มานานแล้วค่ะมันก็เลยเก่าหน่อยนะคะนี่ จะออกมานุ่มๆแบบนี้นะคะ สามารถลงผลิตภัณฑ์บนใบหน้าหรือว่าจะเป็นแป้งหรือว่าเป็น คอนซีลเลอร์หรือว่า ครีมรองพื้นนะคะสามารถใส่กับตรงนี้ได้ค่ะนี่ทาแบบนี้แล้วก็ แต่งหน้าบริเวณบนใบหน้าของเรานะคะนุ่มมากๆเลยเราก็เลยชอบนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะนี่ฟองน้ำนุ่มมากๆเลยนี่ ต่อไปชิ้นที่4นะคะขอเป็น power bank นั่นเองนะคะ power bank สีชมพูนั่นเองเราก็เคยมารีวิวเหมือนกันนะคะเป็น power bank สีชมพูแบบนี้นะคะน่ารักมากเลย
Wow!
นี่ค่ะสีชมพูแบบนี้ค่ะเราก็เลยมารีวิวนะคะน่ารักมาก อันนี้ก็สามารถเสียบได้นะคะเสียบอันใหญ่แล้วก็เสียบอันเล็กแบบนี้นะคะนี่ ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะน่ารักมากๆเลยอันนี้เราชอบมากค่ะเพราะมี2ฟังก์ชันด้วยกันค่ะสามารถชาร์จโทรศัพท์หรือว่าชาร์จเป็นแบตสำรองได้เลยนะคะแล้วก็มีหูฟังนะคะนี่หูฟังแบบนี้อันนี้มี2อันนะคะเราเอาไปใช้อันนึงก็เหลืออันนึงนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ power bank ของเราสีชมพู ที่6ที่เราจะมารีวิวก็คือ นี่ค่ะกล่องใส่ดินสอ กล่องใส่ดินสอหรือว่ากล่องใส่ปากกานะคะน่ารักมากเลยเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ สามารถใส่ปากกาดินสอหรือว่า ใส่ยาสีฟันแปรงสีฟันได้เลยนะคะกระปุกแบบนี้
Wow!
อันนี้ก็คือ กล่องใส่ดินสอนะคะปากกาดินสอนะคะหรือว่าใส่ของต่างๆได้เลยนะข้างในก็ จะออกเป็นแบบนี้ค่ะเป็นกระบอกทรงกระบอกแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยเราเคยมารีวิวเหมือนกันค่ะนี่ค่ะน่ารักมากๆเลยหรือว่าใส่พวกยาสีฟงยาสีฟันก็ได้นะคะเป็นแบบนี้น่ารักมาก สามารถมีที่จับหูแบบนี้ได้ค่ะนี่ น่ารักสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะน่ารักมากๆเลย ต่อไปของชิ้นที่7ชิ้นสุดท้ายของเราเองค่ะเป็นสีชมพูนั่นเองขอเป็นไม้เซลฟี่นั่นเองค่ะนี่ไม้เซลฟี่ของเรานะคะ ก็จะมีไฟแบบนี้ค่ะนี่ มีไฟเปิดปิดแบบนี้ได้นะคะปรับได้3ระดับนะคะ1 2 3แบบนี้นะคะนี่มีไฟแบบนี้นะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสามารถ ถ่ายรูปได้เลยนะคะเอาโทรศัพท์ใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะคะนี่ ไม้เซลฟี่นั่นเองนะคะสามารถยืดได้เลยค่ะนี่ยืดได้ยาวมากเลย ยืดได้ประมาณ1 เมตรนะคะ1 เมตรอะไรแบบนี้ค่ะก็ออกมาประมาณนี้นะคะไม้เซลฟี่นั่นเองเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะนี่ค่ะ ยาวมากๆเลยนะ สมมุติว่าใส่ แบบนี้นะคะถ่ายรูปค่ะ1 2แชะอะไรแบบนี้นะคะนี่ น่ารักมากๆเลยค่ะเป็นไม้เซลฟี่นะคะสามารถปรับระดับได้เลยนะคะระดับ แบบนี้ค่ะนี่หมุนแบบนี้ได้เลยนะนี่ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่ค่ะสามารถหนีบโทรศัพท์แล้วก็ ยกถ่ายรูปได้เลยนะคะ เราซื้อมาตั้งนานแล้วค่ะเราก็มารีวิวเลยค่ะ เราซื้อมาตั้งนานค่ะเราก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะน่ารักมากเลยไม้เซลฟี่สีชมพู นี่คือ ของทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะมีทั้งหมด7ชิ้นด้วยกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเราในวันนี้นะคะ และนี่คือการรีวิว ของทั้งหมด7ชิ้น7อย่างด้วยกันนะคะเป็นสีชมพูทั้งนั้นเลยค่ะ ให้ตรงกับ วันวาเลนไทน์ของเราเองนะคะ นั้นก็ขอให้ คนที่มีคู่ขอให้รักกันนานๆนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ ก็ขอให้เจอเนื้อคู่ ให้เร็ววันนะคะ เราก็ยังไม่มีใครเหมือนกันนะคะ เราก็จะรอใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเรานะคะทำให้หัวใจเราพองโตนั่นเองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะและนี่คือการรีวิวทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยได้เลยนะคะว่าชอบ ของสีชมพูของเราชิ้นไหนบ้างนะคะหรือว่าทุกคนมีของสีชมพูชิ้นไหน อะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ บ๊ายบาย